วันนี้แม่ค้านมเหนียวคนสวยคือเก่า
โด ยสวยเสมอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่แล้ว
สาวพันกีบคือเก้าโดย
ซาพากิวคือเก่านะ หลังจากเท่าไหร่สิบสองสิบสี่สิบห้า
บอสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าสิบแปดสาวอยู่โดนเลย
อยู่โดนเลยนะตอนนี้ก็เคยอยู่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 แล้วเนาะ
โดยสบายดี
ยัง สบายดี
โดย
อันนี้เป็นทูโทนเท่าไหร่
อ่าสาวพันคือกันแนวละครึ่งโดยแนวละครึ่งจอ
อาซาบะกัน โอ้โหวันนี้วันนี้แม่ค้าหน้าเด็กเด็กนะครับ
แม่นบอก
หลังจาก
หน้าเด็กตลอดแหละ
เออ
ทู โทนนี่ไอเดียมาจากใคร
ใครใครไม่รู้
ของไอ้ไอ้ป่วนเลย
ไอ้ป่วน
บ่ฮู้เราซื้อหยัง
ป่วน
ท้องเราซื้อพีพีก็เลยไอ้เอิร์ธไอ้ป่วนสุดบอก
อ่า
นี่อันนี้ลูกค้าขาประจำของเฮาที่อายน้อยนึง
เอ อ
เอาเงินทอนเงินเด้อ
เออ อ่าขอชาชักก็ไม่ใช่
อ่ะ
ชาไทยปนชาเขียวได้ปะ
ได้ได้แซ่บคือกัน
เย่ แซ่บคือกัน
โดย
แม่ค้าก็แซ่บ
แซ่บนะคะ
ลูกค้าก็แซ่บเฮ้ยเย้ย ลูกค้า ลูกค้านมเหนียว
เอาป่นสายเขียวอ่ะไอ้
อ่ะปนกัน
สิบแปดบวกเลยเวลานี้
ชาเขียวปนชา
ชาไทย
ชาไทย
เมื่อกี้ครับมุกเกือบบ่ทัน
ลำมุกผู้ใด
ครับครับมุกอันนี้นะมุก
อันนี้ค่อยไปรู้แล้วค่อยไปลบ ค่อยไปลบคลิปดอก
โดย
โอ้
บ่เป็นอย่างแม่ค้าหามีสู้ชีวิตกับทุกอย่าง
ว่า มันมันมันไม่ได้เกี่ยวกับค่อยมันไม่ได้เกี่ยวกับค่อยเนาะ
เป็นบ่ เนาะแม่
เราเกี่ยวเกี่ยวจะเฉพาะร้านแม่ค้าเนาะเออ
โดย
เย่
อาซาไทยผลซาเขียวเนาะ
แมนแมนเอาพูดชาไทยปนชาเขียวดิ
ซาไทยผลซาเขียว
<laughs> ชอช้างดิชอช้าง
ซาไทยผลซาเขียว
ชอช้างชอช้าง
ซาไทย
และชอช้างลองพูดชอช้างดิ
ซอซาง
นั่นไงโอ้เป็นคนอุดรตัวนี่
คือว่ะ
<laughs> คือบ่
คือ
คือคือถ้าคนอุดรนั้นจะพูดซอช้าง
ซอซาง
นี่ดูนี่นี่สไตล์ก็จะตรงนี้ยืดยืดยืด อ๋อ วันนี้วันนี้คนมาไม่มาช่วยบ่
อ่ามื้อนี้บ่มีคนสวยเพิ่น
อ่า
เพิ่นไปเที่ยว
มีคนเอ่อหยุดไปกี่วันเนี่ยจังมื้อนี่
หยุดไปหกมื้อโอ้แต่แล้วถ้ามีว่าสิตักบ่เปื้อนให้ใดแต่ว่าไอ้ป่วนว่าคันตักบ่เปื้อนแหละลูกค้าบ่ได้จ่ายเงิน
เออ เอ อ ดูไปค่ะน่ารักมากเลยนะวันนี้แต่งชุดงามคือเก่า
ขอบใจเด้อ
แล้วทำไมงานท่าหลวงไม่ไปขายกับเขาบ้างหรือบ่อยากไป
โอ้ตั้งตั้งใจพักเที่ยว
อ๋อพักเที่ยวดีกว่าเนาะ
โดยโดยพักเที่ยว
เออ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 ดีดีดีนี่ความคิดดีมากเลย วางเลยวางเลย thank you ไปขายนมเหนียวชื่อน้องกุ้ง
ไปเลยเด้อทูโทน น่า
เอ้ ยมิสแกนไทยแลนด์
มิดแกนนมเหนียว <laughs>
<laughs> นมเหนียว <laughs>